ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้นะครับเป็นเดือนแห่งการเชื่อมโยงเปลี่ยนมุมมองและเปิดประตูโอกาสจากมิตรภาพเครือข่ายมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานด้วยฉะนั้นวิดีโอนี้เนี่ยนะครับฟังให้จบนะครับผมจะบอกเคล็ดเสริมดวงชะตาชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับเดือนนี้คือ จะมีดาวอังคารเนี่ยโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่นะครับดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนที่สิบเอ็ดหมายถึงพลังแห่งการฝ่า ผ่านเครือข่าย คือต้องบอกว่าคุณจะมีแรงในการเข้าสังคมทำโปรเจกต์ใหม่ร่วมกับผู้คนอื่นและมีไฟในการสร้างชื่อบางท่านเนี่ยนะครับเกิดแหล่งรายได้ใหม่ช่องทางรายได้เพิ่มนะครับเกิดแหล่งรายได้เสริมนะครับบางท่านเนี่ยจะมีการจัดการเกี่ยวกับ <coughs> มันแปลว่าการสมาคมการติดต่อต่างๆเกิดความสำเร็จ จะมีผลดีคือจะมีบางคนเกิดโชคลาภมีลาภผลเลขทะเบียนบ้านเลขทะเบียนรถเลขอายุแม่พศเกิดให้โชค นะมันบอกว่าเครือข่ายจะขยายทีมจะแข็งแรงงานที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากสำเร็จแบรนด์เติบโตความสัมพันธ์กับเพื่อนดีมีแรงใจผลเสียความเห็นต่างกับทีมอาจจะเกิดขึ้นบ้างมีปัญหาอีโก้ในกลุ่มระวังขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์บ้างนะครับอังคารในจุดที่สิบเอ็ดคุณจะเด่นในวงการหรือกลุ่มที่สังกัดพลังการร่วมมือจะพาคุณไปไกลกว่าทำคนเดียวฉะนั้นนะครับในช่วงนี้ยังมีดาวพุธอยู่ราศีตุลไปตลอดเดือน ดาวพุธเนี่ยนะครับในภพที่สิบนะครับสมองสั่งงานได้ชัดเจนคุณจะเริ่มวางแผนใหม่เกี่ยวกับอาชีพหรือเป้าหมายใหญ่ของชีวิตเจรจาธุรกิจงานสื่อสารการบริหารประสบความสำเร็จผู้ใหญ่เห็นผลงานมีชื่อเสียงมีคนรู้จักเพิ่มนะเหมาะกับการเรียนรู้เพิ่มเติมการวางแผนระยะยาวดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะกับดาวเจ้าเรือนอริด้วยอริกัมมะบางท่านได้บุกเบิกอะไรใหม่ๆที่ยังไม่ถนัดมากนักบางทีอาจจะเกิดศัตรูในวงการในวงงานในสายอาชีพนะบางคนเนี่ย มันอาจจะแปลว่ามีเรื่องอึดอัดคับใจบ้างเรื่องงานนะมีการทะเลาะกับใครเพราะเรื่องงาน นะฮะมันอาจจะแปลอย่างหนึ่งว่านะฮะบางท่านที่ทำเกี่ยวกับต่างประเทศนำเข้าส่งออก นะฮะ ก็ก็จะเกิดสิ่งที่ดีหรือมันจะแปลว่า จะได้ผู้ใหญ่เข้ามาหนุนเรื่องงานหรือช่วยเหลือเรื่องงาน ในช่วงเวลานี้งานเยอะจนเครียดสมองล้าได้นะครับถ้าด้านเสียนะนะขัดแย้งนะกับคนที่มองต่าง พุธในภพที่สิบให้ใช้เหตุผลนำพาเป้าหมายไม่ใช่อารมณ์เดือนนี้คำพูดจะเป็นบันไดสู่ความสำเร็จของคุณดาวศุกร์นะครับย้ายเป็นเกษตราธิบดีดาวศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพที่ห้า และภพที่สิบ นะเป็นเกษตรแข็งแกร่งดังบทกลอนโหราศาสตร์ขีดเขียนไว้ชัดเจนว่าเกษตรสุขพฤษภสมทบตุลจะมีบุญยศศักดิ์เป็นหลักฐานทั้งข้าวเกลือเหลือล้นพ้นประมาณมีถิ่นฐานบ้านนาและลาโพเมื่อดาวศุกร์แข็งแกร่งนะครับ ดาวแห่งการงานความสำเร็จ งานที่คุณทำจะเป็นที่จับตามองมีโอกาสได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางความสำเร็จทางอาชีพผู้ใหญ่สนับสนุนโอกาสเลื่อนขั้นงานศิลปะความงามสื่อคอนเทนต์ลุงนะครับของกินอย่างเงี้ยนะครับบางคนเกิดโปรเจกต์ใหม่เกิดจ็อบใหม่ได้บุตรบริวารใหม่จากการทำงานหรือมีเด็กมาช่วยเรื่องงานหรืองานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ดีเหมาะกับการโปรโมทผลงานหรือสร้างแบรนด์ใช้เสน่ห์มากเกิน ทำงานเพื่อภาพลักษณ์มากกว่าเนื้อหาระวังตกหลุมพรางของความหลงตัวเองดาวศุกร์เป็นมหาเป็นเกษตรเนี่ยนะครับในภพที่สิบเป็นดาวศิลปินและผู้นำส่องแสงเดือนนี้คือเวลาประกาศตัวตนต่อโลกงานไหนดีจะขยายตัวงานไหนไม่ดีอาจจะมีงานใหม่เข้ามาการงานน่าเชื่อมีความน่าเชื่อถือมีความสำเร็จดาวพระเกต คือในก่อนดาวเกตย้ายจะมีปรากฏการเกิดจุดปูรณมีเพนในจุดที่เขาเรียกว่า จุดที่ ราศีเมษอยู่นะครับ ก็คือจุดที่สี่ของราศีมังกรนะครับเป็นจุดเกี่ยวกับบ้านครอบครัวจิตใจรากฐานชีวิตเกตในภพที่สี่แสงบุญแห่งบ้านและจิตวิญญาณคุณจะได้แรงศรัทธาจากบ้านหรือมีความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับครอบครัวและรากทางใจ นะบางคนจะมีโชคเกี่ยวกับบ้าน บ้านนำโชคหรือได้พลังจากที่อยู่อาศัยได้โชคจากญาติพี่น้องคนในครอบครัวบางคนได้บุตรบริวาร นะฮะได้ลูกน้องได้ลูกได้หลานได้เด็กเข้ามาอยู่ใกล้ตัวนะครับบางท่านจิตใจจะสงบขึ้นเข้าใจความหมายของความมั่นคงเหมาะกับการปรับบ้านทำบุญบ้านเยียวยาจิตใจนะมันคือจะมีเหตุการณ์บางคนมีโชคจากต่างเพศมีโชคจากเพศตรงข้ามเกิดขึ้นได้ด้วยบางคนจัดการเกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะสิ่งปลูกสร้างสำเร็จ บางทีเนี่ยมันออกผลเสียได้สำหรับ อาจจะมีเรื่องคิดมากเรื่องบ้านหรือครอบครัวความทรงจำเก่ากลับมาทำให้ใจอ่อนเพราะนั้นนะครับเกตในภพที่สี่ให้คุณระวังตรงนี้ด้วย ปล่อยให้คุณปล่อยอดีตแล้วสร้างรากใหม่ด้วยบุญ ดาวเกตอยู่จุดนี้บางคนเนี่ยนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านหรือขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านนะฮะเกิดความโชคดีดาวอาทิตย์นะครับยกเข้าสู่ราศีพิจิก ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีพิจิก ก่อนยกอยู่ในเรือนการงาน ฮะบางคนเนี่ย เปลี่ยนงานย้ายงานนะฮะเดินทางไกลจากงานนะฮะบางคนดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับ ได้เครดิตในวงการในวงงานได้ด้วยนะครับเพราะอาทิตย์คือเครดิตความน่าเชื่อถือ แต่พอพระอาทิตย์ไปอยู่ในจุดที่สิบเอ็ดคือแสงแห่งผลลัพธ์หลังความเปลี่ยนแปลงสิ่งที่คุณสร้างไว้จะเริ่มออกผลโดยเฉพาะการร่วมมือหรือหุ้นส่วนเครือข่ายดีมีคนช่วยผลักดันโอกาสทางการเงินหรือบางคนนะครับจะรู้จักผู้มีอิทธิพลที่ช่วยเปิดทางนะครับได้ชื่อเสียงจากกลุ่มโครงการใหญ่ผลเสียบางทีขัดแย้งกับเพื่อนเรื่องผลประโยชน์เหนื่อยจากการทำเพื่อคนอื่นมากเกินอาทิตย์ในภพที่สิบเอ็ดร่วมกับอังคารบางคนซ่อมบ้านซ่อมรถบางคนทะเลาะกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวเกิดขึ้นได้ นะความสำเร็จจะเริ่มงอกจากแรงร่วมมือ ถ้ามองในมิติแรงบันดาลใจอย่ากลัวการทำงานกับคนเก่งเพราะมันจะพาคุณไปไกล ดาวพระศุกร์เนี่ยดาวการงานโคจรเด่นตลอดเดือนนะเดือนนี้ หยิบจับสิ่งใดจะมีความโชคดีการงานเข้าที่เข้าทางใครตกงานจะได้งาน นะครับเพราะดาวศุกร์เป็นเกษตรพอหลังวันที่ยี่สิบแปดดาวศุกร์ก็ไปอยู่จุดลาภะร่วมกับดาวอังคารคุณจะเนื้อหอมมีเสน่ห์เดือนนี้ดึงดูดเป็นที่ต้องจิตต้องตาต้องใจโดดเด่นมีเอกลักษณ์โดดเด่นนะดึงดูดผู้คนนะครับให้เข้าหาแล้วคุณจะเกิดสิ่งที่ดีในดวงชะตาคุณจะได้มิตรแท้จากบทเรียนในเดือนนี้รู้ว่าใครจริงใจปรับความสัมพันธ์ให้เข้าที่ได้ด้วยนะครับนะแต่มันจะมีบททดสอบ ถ้าคนไม่ดีเพื่อนจะห่างคนในวงการไม่เข้าใจคนไม่ดีอ่ะมันจะไม่ดีให้เห็นคนดีมันจะดีขึ้นนะบางคนได้ใช้เงินในกิจกรรมสังคมมากเกินในช่วงปลายเดือนศุกร์ในภพที่สิบเอ็ดปล่อยให้ความสัมพันธ์กรองตัวเองสิ่งที่เหลืออยู่คือมิตรภาพแท้ บางคนได้ลาภจากเด็กจากลูกจากหลานจากบุตรบริวาร นะครับ เสี่ยงหวยเนี่ยเสี่ยงเลขอายุลูกไปปลายเดือนนะครับนี่คือพลังดวงของคุณในเดือนพฤศจิกายนจำไว้นะครับดวงไม่ใช่สิ่งที่ฟ้ากำหนดแต่คือคลื่นพลังจิตที่คุณสามารถปรับได้ด้วยตัวเอง เทสลานะครับนักประดิษฐ์อัจฉริยะผู้เปลี่ยนโลกด้วยพลังงานที่มองไม่เห็นคือคนที่สร้างระบบไฟฟ้ากระแสสลับที่เราใช้กันทั่วโลกเขาเคยพูดไว้ว่าถ้าคุณเข้าใจเลขสามเลขหกเลขเก้าคุณจะเข้าใจจักรวาลทั้งหมดนั่นคือรหัสพลังงานของการสร้างการดึงดูดและการปล่อยสู่จักรวาล ส่วนคานจุงนักจิตวิทยาผู้ยิ่งใหญ่ระดับโลกบิดาแห่งจิตวิเคราะห์ผู้ค้นพบพลังของจิตใต้สำนึกเขากล่าวว่า ช่วงเวลาที่คุณเกิดคือคุณภาพของจิตที่คุณถือกำเนิดมา หมายความว่าคานจุงเนี่ยเขาเป็นนักจิตวิทยาที่ศึกษาวิชาโหราศาสตร์จริง เขาหมายความว่าราศีเกิดของคุณคือรหัสพลังจิตเฉพาะตัว ที่จะกำหนดว่าคุณจะสั่นในคลื่นความมั่งคั่งแบบใดซึ่งมีสิบสองอย่างสิบสองราศีแตกต่างกันฉะนั้นและเมื่อคุณเข้าใจพลังสามหกเก้าของเทสลา ผสานกับรหัสจิต ของราศีจากแนวคิดของคานจุงคุณจะเริ่มปลุกพลังจิตใต้สำนึกให้ตรงกับสนามแห่งความมั่งคั่ง เหมือนกับผู้เรียนผมที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาตกงานโดนไล่ออก นะฮะไม่รู้จะเริ่มยังไงนะเธอเข้าเรียนคอร์สหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งเฉพาะราศีเกิดของเธอนะฮะและลงมือทำเพียงห้ากฎแรกอย่างจริงจังภายในสามสิบห้าวันเธอมีรายได้ใหม่กว่าเจ็ดหลักทันทีนะฮะเพราะเมื่อจิตเปลี่ยนความจริงก็จะเปลี่ยนฉะนั้นหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งของราศีเกิดคือคอร์สที่รวมพลังของโหราศาสตร์ปรัชญาความมั่งคั่งจิตวิทยาโบราณนะฮะและพลังจักรวาลเพื่อปลุกรหัสพลังสามหกเก้าในตัวคุณให้ตื่น ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตยังติดอยู่ในวงจรเดิม แปลว่าสนามพลังของคุณยังไม่ได้ถูกปลุก คลิกลิงก์หน้าช่องหรือใต้รูปโปรไฟล์นี้ได้เลยเพื่อเปิดรหัสจักรวาลของราศีคุณ แล้วเขียนโชคชะตาใหม่ด้วยพลังจิตของตัวเองเพราะความมั่งคั่งไม่ใช่เรื่องของโชคแต่มันคือคลื่นพลังที่คุณเลือกจะสั่นในทุกลมหายใจเทสลาเปลี่ยนโลกด้วยพลังที่มองไม่เห็นคานจุงเปลี่ยนมนุษย์ด้วยพลังในจิตใต้สำนึก แล้วคุณล่ะพร้อมจะเปลี่ยนชีวิตด้วยพลังราศีที่คุณเกิดแล้วหรือยัง ฉะนั้นทักไปหาแอดมินพร้อมมั่งคั่งตามด้วยราศีเกิดนะฮะแล้วเขาจะส่งวิธี ให้คุณเข้าไปดู รหัสลับ ในคอร์สหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งเฉพาะราศีเกิดคุณสำหรับท่านใดที่ชีวิตมันวนอยู่ที่เดิมทั้งที่คุณพยายามสุดหัวใจแล้วเหมือนทุกอย่างติดขัดเงินไม่มางานไม่เดินโอกาสดีๆผ่านไปตรงหน้า คุณเริ่มสงสัยว่าหรือฉันไม่โชคดีเหมือนคนอื่น แต่ความจริงคือคุณไม่ได้ขาดโชคแต่คุณยังไม่ได้ปลุกพลังในตัวเองให้ตรงกับคลื่นที่คุณเกิดมา